สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eyes on the Prize ค่ะ ในคลิปนี้จะมาบอกวิธีการโอน UST จาก Binance ไปกระเป๋า Terra ค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ใช้ Binance นะคะ ก็สามารถโอนตรงได้เลยสำหรับใครที่จะเอา UST ไปฟาร์มที่ Anchor นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Anchor Protocol ได้ตรงมุมขวาบนเลยค่ะ วิธีการโอนก็ไม่ยากเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่ Wallet Fiat and Spot แล้วก็กด Withdraw ที่เหรียญ UST ค่ะ ต่อมาให้เราไป Copy เลขกระเป๋า Terra Station มาใส่เลยค่ะ ซึ่งพอเรากดวางเลขกระเป๋านะคะ มันจะขึ้น Network เป็น Terra Chain ให้เองเลย ส่วนตรง Memo นะคะไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอนจาก Terra กลับมา Binance เนี่ย แล้วกระเป๋า Binance มีเลข Memo เนี่ย เราก็ต้องใส่ด้วยนะคะ ใส่จำนวน UST ที่เราต้องการโอนเลยค่ะ ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียม 1 UST ค่ะ ตรวจสอบเลขกระเป๋าของเรานะคะว่าถูกต้องจากนั้นก็กด withdraw เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเตือนถึงความเสี่ยงในการโอนเหรียญเนาะก็คือเราจะต้องตรวจสอบเลขกระเป๋าให้ดีว่าเลขกระเป๋าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเลขกระเป๋าผิดนะคะ เราจะไม่สามารถเอาคืนมาได้ แล้วก็ให้ระวังพวกสแกมหรือว่าหลอกลวงอะไรอย่างนี้ด้วย เพียงเท่านี้เราก็โอนจาก Binance ไป Terra Station เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนสำหรับใครที่จะฝากใน Anchor ต่อนะคะ ก็กด Deposit เลย ใส่จำนวน UST ที่เราต้องการฝากเลยค่ะ แต่ว่าให้เหลือไว้นิดนึงนะคะสำหรับเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนค่ะ กด Proceed เพื่อทำ transaction เลยค่ะสำหรับใครที่ใช้ Hardware Wallet Ledger นะคะ ก็อย่าลืมเปิดแอป Terra ไว้ด้วยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ฝากเรียบร้อยแล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยก็สอบถามได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ